5 ราศีในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ ทั้งหมดมีอยู่5ราศีที่ดวงดีดวงเด่นหยิบจับอะไรในช่วงนี้จะเป็นเงินเป็นทอง จะมีคนยกย่องและจะมีคนสรรเสริญท่านอยู่เรื่อยๆ ทั้งหมดก็มีอยู่5ราศีในช่วงของเดือนกรกฎาคม เรามาติดตามและเรามาชมกันซิว่ามีราศีของเราอยู่บ้างหรือเปล่าภายใน5ราศีนี้ ถือว่าดวงดีอย่างมากๆในเรื่องของการงานก็ดีการเงินก็ดีโชคลาภนั้นก็ จะมีเข้ามาหาท่าน อยู่เรื่อยๆทั้งหมดนั้นก็คือ5ราศีในช่วงนี้ ราศีที่5นั้นก็ต้องยกให้กับราศีธนูในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ในช่วงนี้ถือว่าการงานของท่านนั้นจะมีความสำเร็จอย่างง่ายดาย ทำอะไรก็มีคนให้กำลังใจและมีคนคอยสนับสนุนท่าน ชาวราศีธนูในช่วงนี้การงานของท่านถึงจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยแต่ก็ได้คุ้มค่า ท่านจะไปเหนือไปใต้ไปทางไหนก็มีคนให้เกียรติและมีคนนิยมยกย่องท่านอยู่เสมอในเรื่องของการงานนั้นถือว่าดีท่านจะทำอะไรก็มีคนให้กำลังใจท่าน ในช่วงนี้ถือว่าการงานจะไม่บกพร่อง ท่านจะทำอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ถือว่าการงานของท่านนั้นมีความโดดเด่นอย่างมากท่านจะได้เป็นผู้นำของ ชุมชนก็เป็นไปได้เพราะว่าในช่วงของเดือนกรกฎาคมติดต่อกับเดือนสิงหาคมนี้นั้นท่านจะมีโชคมีลาภเข้ามาอย่างมากมาย เรียกว่าทำอะไรก็ได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกัน ชาวราศีธนูก็จะมีเงินปันผลและจะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆชาวราศีธนูท่านจะไม่ตกอับจะไม่อาภัพอะไรทั้งนั้น ในเรื่องของการเงินการทองท่านอยากได้อะไร ในช่วงนี้ก็ย่อมได้อยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถหรือจะเป็นโทรศัพท์ที่แพงๆท่านก็สามารถซื้อหาได้ ในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีธนู ในเรื่องของการเงินการทองนั้นท่านจะไม่ติดขัดอะไร ท่านยิ่งขยันยิ่งทำงาน ในช่วงนี้ก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาเรียกว่าชาวราศีธนูนั้นในช่วงนี้จะมีโชคมีลาภเข้ามาเกยเนื่องด้วยในช่วงนี้จะมีดวงดาวต่างๆได้มีการโคจรโยกย้ายจึงทำให้ชาว ราศีธนูนั้นมีการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนจากร้ายให้กลับกลายมาเป็นดี เปลี่ยนจากที่ไม่เคยมี ท่านก็จะมีในช่วงต่อไปนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นฟ้าเปิดให้ท่านได้มีโชคมีลาภ ในช่วงนี้ในเรื่องของดวงโชคลาภนั้นก็ถือว่าชาวราศีธนูก็มีโชคมีลาภในช่วงนี้ ท่านจะเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็จะมีโชคมีลาภอีกเช่นเดียวกัน ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีธนูในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้นับว่าดวงของท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีการทำมาหากินก็มีความสว่างไสวมีความสดใสมีความเจริญ และรุ่งเรืองต่อไปไม่ว่าท่านจะทำอะไร การค้าขายหรือว่าลงทุนอะไรก็จะมีผลกำไรที่ดี ในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีธนูนั้นท่านจะมีโชคมีลาภอย่างมากมายในช่วงนี้ ต่อมาอีกหนึ่งราศี ซึ่งเป็นราศีที่สี่นั่นก็คือราศีพิจิกในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ชาวราศีพิจิกทุกท่าน เราก็ขอดีใจกับท่านด้วยท่านจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างง่ายดายเงินทองนั้นก็จะหาง่ายชาวราศีพิจิกในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้หยิบจับอะไรมักจะเป็นเงินเป็นทองมีคนให้กำลังใจมีคนสนับสนุนท่าน ท่านจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นชาวราศีพิจิกนับว่าเป็นโอกาสทองที่เข้ามาถึงดวงของท่านแล้ว ในช่วงนี้ชาวราศีพิจิกนั้นมีโชคมีลาภอย่างมากมายในช่วงของเดือนกรกฎานี่ท่านจะเอ่ยปากทำอะไรก็มีคนให้การสนับสนุนท่าน ชาวราศีพิจิกนั้นในเรื่องของการงานก็ถือว่าจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่าน งานที่ท่านทำอยู่นี้ก็ถือว่าเป็นงานที่ดีและจะมีงานใหม่เข้ามาเสริมอีกในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีพิจิกจะไม่ตกงานท่านยิ่งทำยิ่งขยันในช่วงนี้ก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำบางคนมีเหลือเก็บเหลือฝากอีกต่างหากในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีพิจิกนั้นดวงดีมากๆแต่สิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีในช่วงของกลางเดือนหรือว่าปลายปลายเดือนกรกฎาคมนี้ท่านระวังในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยอาจจะมี รายจ่ายมากกว่ารายรับในช่วงของปลายเดือนให้ท่านระวังไว้บ้างชาวราศีพิจิกท่านจะไม่ด้อยน้อยกว่าราศีใดๆในเรื่องของการทำมาหากินก็ถือว่าดวงของท่านยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีในเรื่องของการเงินถึงจะมีรายจ่ายอยู่บ้างแต่ท่านก็มีรายรับเข้ามาจุนเจืออยู่เรื่อยๆจึงทำให้ชาวราศีพิจิกนั้นไม่เดือดร้อนท่านยิ่งขยันยิ่งทำงาน ในช่วงนี้ก็ยิ่งมีเงินมีทองเข้ามาหาท่านเป็นเงินหมุนเวียนก็ว่าได้มีทั้งรายจ่ายและมีทั้งรายรับในช่วงนี้สุขภาพของท่านก็ดีแข็งแกร่ง ท่านจะมีภูมิต้านทานที่ดีจะไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วยไม่ค่อยเป็นอะไรกับใคร เพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ ต่อมาเรามาดูราศีที่สาม ประจำเดือนกรกฎาคมนี้นั่นก็คือราศีกุม ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกุมในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ก็รู้สึกว่าดวงของท่านนั้นจะดีมีความโดดเด่นอีกเช่นเดียวกันแต่ท่านต้อง ระวังในเรื่องของการทำงานในช่วงนี้อาจจะมีการผิดพลาดได้งานที่ท่านทำ คิดว่าง่ายแต่กลับจะเป็นยากในช่วงนี้งานที่ท่านเคยทำได้อาจจะมีการติดขัดหรืออาจจะมีการสะดุดได้การทำงานรวมกันอีกอย่างหนึ่งให้ท่านระวังอาจจะมีคนคิดไม่ซื่อตรงกับเราอาจจะทำให้เรานั้นเสียงานเสียการได้เพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้ บางคนนั้นไม่จริงจังอะไรกับเราปากอย่างใจอย่างจะทำให้เรานั้นต้องผิดหวังในตัวเขาได้นี่ก็คือท่านที่เกิด อยู่ในราศีกุมในช่วงของเดือนกรกฎาคมการทำงานทุกสิ่งทุกอย่างต้องระมัดระวังไว้บางคนทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์อันนี้ก็ให้ท่านระมัดระวังไว้อาจจะเกิดอุบัติเหตุกับตัวท่านได้ แต่ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับเอกสารหรือว่าการเซ็นสัญญาอะไรอันนี้ท่าน ทบทวนดูให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะตัดสินใจเซ็นอะไรลงไป ถ้าหากว่าเราเซ็นพลาดหรือว่าเราเซ็นผิดไปอาจจะเดือดร้อนกับตัวเราได้เพราะฉะนั้นในท่านระมัดระวังไว้ในเรื่องการเซ็นสัญญาการกู้หรือว่าการยืมในเรื่องของการเงินการทองอีกอย่างหนึ่งให้ท่านระมัดระวังไว้อาจจะมีการผิดพลาดได้ถ้าหากว่าเราทำผิดพลาดเราอาจจะต้องเสียใจไปอีกนานเพราะฉะนั้นการต้องให้ท่านต้องระวังไว้ในช่วงนี้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีกุม ในช่วงของเดือนกรกฎาคม ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็จะมีดีมากกว่าสิ่งที่ท่านต้องระวัง สิ่งที่ท่านต้องระวังอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของสุขภาพ หรือการเจ็บป่วยชาวราศีกุมอาจจะเกิดขึ้นได้โดยที่เรียกว่าไม่รู้เนื้อรู้ตัวหรือเกิดกระทันหันการเจ็บป่วยนี้ย่อมจะเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นในท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีกุมในช่วงของเดือนกรกฎาคมต่อมาราศีที่สองของเดือนกรกฎา นั่นก็คือราศีกันท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกันในช่วงนี้ก็ให้ท่านระมัดระวังเกี่ยวกับในเรื่องของอารมณ์หรือใจร้อนอันนี้ท่านระวังไว้อย่าใจร้อนอย่าอารมณ์ร้อนถ้าหากว่าท่านอารมณ์ร้อนหรือว่าท่านใจร้อนท่านทำงาน ในช่วงของระยะนี้จะไม่ค่อยดีจะติดขัดอยู่เสมอจะมีคนไม่ค่อยร่วมกับเราเพราะว่าเราใจร้อนพูดอะไรก็ต้องระมัดระวังถ้าหากว่าเรา ใจเย็นก็จะมีคนเข้ามา พูดจาหรือว่ามาทำงานร่วมกับเรามากมายแต่ถ้าเราอารมณ์ร้อนในช่วงนี้จะไม่ค่อยมีใครเข้ามาร่วมกับเราเพราะฉะนั้นให้ท่านใจเย็นๆไว้ การทำมาหากินก็ถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ชาวราศีกันนั้นต้องระมัดระวังในเรื่องของการทำมาหากินช่วงนี้อาจจะมีคู่แข่งเกิดขึ้นกับตัวท่านได้ให้ท่านระมัดระวังไว้ในเรื่องของการค้าขายหรือว่าการลงทุนอะไร ในช่วงนี้จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่ามีคู่แข่งเข้ามาแข่งขันร่วมกับเราในช่วงนี้ก็ให้ท่านระมัดระวังไว้อาจจะมีการขาดทุนการลงทุนนั้นก็อย่าเพิ่งลงมากเอาพอหอมปากหอมคอ ถ้าหากว่าเราได้กำไรค่อยว่ากันอีกต่อหนึ่ง แต่ในช่วงของเดือนกรกฎาคมในช่วงของกลางเดือนไปหาปลายเดือนนี้ชาวราศีกันไม่เหมาะกับการลงทุนอย่าเพิ่งไปลงทุนจะเป็นการดีการกินการอยู่ก็ยังอุดมสมบูรณ์ดีพอมีพอใช้ในเรื่องของการเงินก็มีบ้างมีการขาดเหลือบ้างบางครั้งบางคราวก็มีรายจ่ายมากกว่ารายรับเพราะฉะนั้นชาวราศีกันต้องระมัดระวัง ในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยในช่วงนี้ในเรื่องของคนรักคนใคร่ก็แลดูดีเอาอกเอาใจดีแต่ให้ท่านระวังเกี่ยวกับในด้านของคำพูดคำจาอาจจะพูดอะไรต่ออะไรไปอาจจะคิดมากจะทำให้เรานั้นต้องทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นก็เป็นไปได้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีกัน ในช่วงของเดือนกรกฎาคมต่อมาราศีที่หนึ่งในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้นั่นก็คือราศีพฤษภท่านใดที่เกิดอยู่ ในราศีพฤษภนั้นถือว่าดวงของท่านในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้จะมีความสดใส ทำอะไรก็มีความดีความโดดเด่นเกิดขึ้นในเรื่องของการงานก็ถือว่าท่านจะมีงานที่ดีหยิบจับทำอะไรก็มักจะเป็นเงินเป็นทองมีคนให้กำลังใจมีคนสนับสนุนท่านไม่ว่าเป็นงานอะไรก็แล้วแต่ท่านจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นงานส่วนรวมหรือว่างานส่วนตัวถ้าหากว่าทำรวมกันก็จะดีมีคนให้เกียรติและมีคนยกย่องท่านถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนตัวขายของก็จะขายดิบขายดีในช่วงนี้ถือว่าดวงการงานนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันชาวราศีพฤษภนั้นในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ในเรื่องของการเงินก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เรื่อยๆอยากได้อะไรก็จะได้ ดังใจที่ท่านต้องการและที่ท่านนึกไว้ในเรื่องของการทำมาหากินก็ถือว่ามีความโดดเด่นสิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีชาวราศีพฤษภในช่วงของปลายเดือนกรกฎาคมนี้ท่านระวังในเรื่องของการคบคนท่านจะคบใครในช่วงนี้ต้องดูกันให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลงไป ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักหรือว่าคบเพื่อนในช่วงนี้ท่านระวังไว้เพราะว่าเรารู้แต่หน้าไม่รู้ใจเขาบางคนก็มาด้วยใจจริงและบางคนก็มาด้วยความหลอกลวงบางทีก็หวังผลประโยชน์พอได้แล้วก็เปลี่ยนจากเราไปเป็นคนอื่นเพราะฉะนั้นให้ท่านระมัดระวังไว้ในเรื่องของการคบคนในช่วงนี้ การที่เรียกว่าสุขภาพของเราก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่ก็จะมีเจ็บป่วยอยู่บ้างการติดเชื้อให้ท่านระวังไว้บางสิ่งบางอย่างอาจจะติดมาจากที่อื่นโดยที่เรียกว่าเราไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวก็เป็นไปได้ในช่วงนี้ทั้งหมด5ราศีนี้ก็ถือว่าในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ทั้งหมด5ราศีจะมีโชคมีลาภตามที่เราได้เอ่ยอ้างไปแล้วนั้นท่านฟังกันแล้วก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อให้กำลังใจซึ่งกันและกันขอให้ทุกท่านจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี